สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดที่ 2 กันนะครับ เป็นเรื่องของการต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ จากบ้านเรานะครับ จาก อุปกรณ์ที่อยู่ในตึกเราในห้องเราในโรงเรียนเรานะครับ ออกไปที่เราเตอร์แล้วก็ข้ามไปที่ network ภายนอกนะครับ ที่เป็นระบบ WAN นะครับที่หรือ ISP ของผู้ให้บริการ AIS True 3BB ที่ให้ IP เรามานะครับ ที่เราไปเช่าเขานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องสร้างห้องของเราขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการต่อแบบ star ก็ได้นะครับ โดยเราเอาPC มาสัก 3 ตัวนะครับ PC มาสัก 3 ตัวนะครับ เอาโน้ตบุ๊กมา 1 ตัวนะครับ โน้ตมา 1 ตัว แล้วก็ต่อทั้งหมดแบบ star นะครับ ต่อผ่านสวิตช์นะครับ เราเอาสวิตช์มา 1 ตัว สวิตช์ตัวแรกนะครับ 2960นะสวิตช์มา 1 ตัวนะครับแล้วจิ้มสายแลนได้เลยนะครับ จิ้มสายแลนใช้สายไฟฟ้านะครับ สายฟ้าฟาดนะครับ คลิก จิ้มนะครับ คลิกนะครับ คลิกที่คอม คลิกที่สวิตช์นะครับ คลิกที่คอม คลิกที่สวิตช์นะครับ คลิกที่คอม คลิกที่สวิตช์นะครับปึ๊บ นะครับ แต่ละตัวก็จิ้มผ่านสวิตช์หมดแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันยังไม่ connect กัน เพราะเรายังไม่ได้กำหนด IP ให้เขานะครับ IP address ให้เขานะครับ เราต้องการตัวเราเตอร์นะครับเราเตอร์ตัวหนึ่งที่เป็นตัวแจก IP ให้กับตัวลูกๆของเรานะครับ ลูกๆ client นะครับเป็น PC เนี่ยเขาเรียกว่า client นะครับ แต่ละตัวที่มาเชื่อมเนี่ยฮะ เอาเราเตอร์ตัวหนึ่งอ่ะเอามาแจก IP ให้วงข้างในเรา แล้วก็เราเตอร์ตัวนี้มีหน้าที่นะครับรับ IP มาจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตด้วยเหมือนเราเตอร์ที่แขวนอยู่ที่บ้านเราอะครับ ลากสายลากเขาลากAIS ลากสายเคเบิลมาที่เสาไฟฟ้าแล้วลากจิ้มมาที่บ้านเรานะครับ ก็คือเขาให้ IP เรามาผ่านเราเตอร์ ดังนั้นเราก็เอาเราเตอร์ตัวหนึ่งครับ เราจะเอาเราเตอร์ตัวนี้ฮะคลิกมาตรงที่ Network Device เนาะแล้วก็มาตัว Wireless Device อาจารย์จะเอาเราเตอร์ตัวที่มันแจกมันปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มาด้วยนะครับ ลองดูนะครับ เลือกตัว Wireless Device นะครับเลือกตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆ มันตัวมันเล็กนะครับ เดี๋ยว WRT 300N ตัวนี้ดีกว่าWRT 300N เห็นไหมมีเสาด้วย แต่ว่ามันปล่อยสัญญาณได้นะครับ มันปล่อยสัญญาณได้นะครับ วางหนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นหน้าที่แจก IP ให้ข้างใน แล้วก็รับ IP จากวงนอกนะครับ เราก็จิ้มสายเลยนะครับ จิ้มสายเลย จิ้มสายแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาอัตโนมัติดีกว่า เอาจิ้มสายแบบเลือกพอร์ตเองดีกว่าครับ ใช้เส้นประนะครับ ใช้เส้นประครับ จิ้มนะครับหนึ่งที จิ้มหนึ่งทีนะครับ เลือกพอร์ต 05 นะครับ อันแรก แล้วก็จิ้มเลือก Ethernet 1 Ethernet นะฮะ Ethernet พอร์ตที่ 1ปึ๊บ นะครับ Ethernet พอร์ตที่ 1 นี้เราก็มาดูกันนะครับ เรามา config นะครับ ตัวเราเตอร์นี้นะครับ ว่ามันจะแจก IP ให้วงในเราได้ไหมนะครับปึ๊บ หน้าตาของตัวเราเตอร์นะฮะที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ก็เป็นแบบนี้นะครับ มีเสาด้วยนะครับ แต่ว่ามันปล่อยสัญญาณ Wi-Fi กันได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ไหนเลยเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi ใช่ไหมเอาปิดไปก่อนเดี๋ยวอาจารย์เอา คอมพิวเตอร์ที่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi มาได้สัก 2 ตัวแล้วกันนะครับ คอมพิวเตอร์ที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยมันอยู่ในกระเป๋านี้นะ กระเป๋าเนี่ยฮะที่เขา set up ไว้แล้วเนี่ยครับปุ๊บ กระเป๋านี้นะ ชื่อ PC เห็นไหมฮะ อันนี้ คลิกมา 1 ตัว เอา2ตัวครับ คลิกมา 2 ตัว อันนี้ไม่ต้องลากสายเห็นปะมันจะเชื่อมอัตโนมัติไปขีดๆเนี่ยคือสัญญาณ Wi-Fi ถูกไหมครับ คือสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เรา double click มาดูตัวที่เป็น Wi-Fi Connect แล้วกันนะ double click มาดู IP ซิว่ามันได้ IP มาไหมนะครับ Desktop IP เห็นไหมฮะมันได้ IP มาแล้วก็คือ 192.168.0.100มันได้ IP มาอัตโนมัติเลยนะครับงั้นเรามาดูที่ตัวเราเตอร์ ครับ GUI นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเรา config router นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็น automatic configuration นะครับ แต่เราไม่ automatic แหละนะครับ ตัวเราเตอร์เนี่ยมันจะมี IP อยู่ 2 ตัวด้วยกันในตัวมันเองนะ มี 2 ตัว ตัวหนึ่งเนี่ยเป็น IP ที่ได้มาจากตัวของ ISP IP ที่ได้มาจาก Cat Telecom 2 หรือ 3BB นะครับ แล้วก็ IP ที่เป็นวงในนะครับ วงในก็คือตัวนี้นะครับ ตัวมันเองเนี่ย IP address ของเราเตอร์เนี่ยคือ 192.168.0.1 ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยนะฮะ มันจะแจก IP ให้กับลูกๆของมันเนี่ย ก็คือเริ่มที่ 192.168.0.100 นะครับ maximum user 50ถูกไหมแสดงว่า IP ลูกๆเนี่ยที่มันจะได้พวกเนี้ย อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ตั้งแต่ 100.100 ถึงจุด149ถูกไหม จุด100ถึง149 อันนี้เราจะมา set เซิร์ฟเวอร์ขาออกกันนะครับ set เซิร์ฟเวอร์ขาออกกันนะครับ Internet Connect Type เห็นไหมเป็นเซตการ IP address ของอินเทอร์เน็ต เราจะเซตแบบ static IP นะครับ โดย set gateway ด้วยเลยนะครับ โดย set gateway ด้วยเลย สมมุติว่าทาง AIS เนี่ย เราเช่า AIS Fiber ใช่ไหมเขาให้ IP address เรามาเป็น 22 Internet address นะ Internet IP address 22.22.22.1 สมมตินะครับ subnet mask คือ 255 นะครับ 255 นะครับ 255 Gateway คือตัวมันเองนั่นแหละครับ 22.22 นะครับ จุด22 Gateway นี่เราต้องการเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ AIS นะ เดี๋ยวเรามาสร้างเซิร์ฟเวอร์กัน DNS จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ พอกรอกตัวเลขได้ประมาณนี้เอ้ย22โทษทีจุด2นะครับไม่ใช่จุด22 Gateway ก็คือ 22.22.22.2 นะครับจุด2เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราจะตั้งตัวนี้เป็น IP ของเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ของ AIS นะครับ เสร็จแล้ว save ข้างล่างสุดนะครับ save setting Save setting นะครับ แล้วก็ปิดไปปึ๊บได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ คราวนี้เราลองมา ping ดูว่าตัว PC เนี่ยมันสามารถ connect ตัวเราเตอร์ได้ไหม มันได้ IP address จากตัวเราเตอร์ไหมนะครับ เราก็มาที่ PC 0 ก่อนนะครับ desktop ดูสิครับ มันได้ dynamic มาไหมครับ DHCP มาไหมมันได้ IP มานะครับนั่นคือ 192.168.0.2 นะครับ เห็นไหม subnet mask มันได้มา 22525 default gateway คือ 192.168.0.1 เห็นไหมครับ gateway ก็คือตัวนี้นะฮะ gateway ก็คือตัวนี้นะครับ gateway ตัวนี้อาจารย์พิมพ์ให้แล้วกันนะ gateway นะครับตรงๆปึ๊บอันนี้ก็เป็น gateway เนาะ GW 1ครับ gateway ครับตัว IP ของตัวเองก็คือ 192.168.0.1 นี่คือ gateway ขาในนะครับ gateway ขาในนะครับ gateway ขาในนะครับ ตัวมันเองนะครับคือ 0.1 นะครับ ต่อมาเราต้องการเซิร์ฟเวอร์ของตัว AIS นะครับ Fiber นะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ตึกอะไรออฟฟิศเขาอยู่วิภาวดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเราเอาเซิร์ฟเวอร์มาตวงนะครับเซิร์ฟเวอร์มาตวงนะครับเซิร์ฟเวอร์โป้งอยู่ไหนไม่รู้แหละ อยู่ไหนไม่รู้แหละ เป็นตัวที่ออกเป็นอินเทอร์เน็ตข้างนอกนะครับ เป็นผู้ให้บริการถ้าเป็นของ Cat Telecom ก็อยู่แจ้งวัฒนะนะครับ อยู่ไกลๆเลยนะครับ <laughs> ไกลไปนะครับ แล้วก็เชื่อมสายเลยจากนี่มานี่นะครับ เชื่อมสายจากนี่มานี่ครับ จากเราเตอร์เราวาดลากผ่านเสาไฟฟ้ามาที่เซิร์ฟเวอร์เขานะครับ โดยการใช้สาย cross นี่นะครับ แบบขีดๆนะครับเส้นปะซึ่งเลือกพอร์ตนะครับ พอร์ตอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตออกขาออกนะครับ อินเทอร์เน็ตปึ้งวิ่งมาที่เซิร์ฟเวอร์เขาโพะเขาให้นะครับโพะนะครับวิ่งมาที่อินเทอร์เน็ตเขานะครับ อันนี้เรามาดูขาออกกัน ขาออกเนี่ยมันจะเป็น IP ที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นี้ก็คือ 2.22 22.22.22.1 นี่คือ IP address นะครับ ที่เราได้รับมาจากเซิร์ฟเวอร์นี่ครับ เราจะพิมพ์ให้นะครับ 22.22.22.1 นะครับนี่ครับ นี่คือ gateway นะครับ IP ที่เราได้มานะครับ IP ที่เราได้มาครับแต่ว่าตัวเราเตอร์เนี่ยมี 2 ตัวเราเตอร์ Wi-Fi เนี่ยมี 2 IP address IP address เนี่ยจะวงเนี้ย 192.168.0.1 เนี่ยวงวิ่งมาข้างในว้าววิ่งมาข้างในผ่านเนี่ยเข้ามาถึงนี้ทั้งหมดวิ่งมาข้างในนะครับ ส่วนตัว 22.22.22.1 เนี่ยครับเป็นตัวที่เราเช่าเขา เขาก็จะจัด IP ให้แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับของ AIS นะครับเขาก็จ่าย IP นี่มาให้เราอยู่ในใบแจ้งหนี้เราไปดูได้เลยนะครับ ไปดูได้เลยนะครับก็แจกมาให้นะครับ นี่คือขารับเข้ามาแปลงเป็นอันนี้นะครับทีนี้เราก็มาต้องมาตั้ง IP address ให้ตัวเซิร์ฟเวอร์ด้วย เราจะได้ connect ได้นะครับ ตั้ง IP address ให้ตัวเซิร์ฟเวอร์เรามาดูที่ desktop IP address เนี่ยของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันต้องตั้งแบบ static นะครับของเขานะครับ ก็คือพิมพ์ไปเลยนะครับ ของมันเราตั้งไว้ว่า 22.22.22.2 ถูกไหมครับ นี่คือ gateway ของตัว AIS Fiber นะครับ แล้วก็ subnet mask ก็คือ 255 นะครับ 255.255.255 นะครับไอ้ subnet mask 255 gateway อ๋อโทษทีจุด2ขาดไปตวง เอาใหม่เอาใหม่ใหม่22.22.22.2 นะครับ แล้วก็ 2 255.255.0 นะครับ ถูกไหม แล้วก็ default gateway คือตัวเองกลับข้างกันนะครับ 22.22.22.1 นะครับ DNS ไม่ต้องนะครับ DNS ไม่ต้อง นี่คือตัว IP address ของตัวเซิร์ฟเวอร์ของ AIS เราสมมุติมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดไปปุ๊บ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เราจะลองพิมพ์ให้นะครับ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ IP address ของเซิร์ฟเวอร์ 22.22.22.2 ถูกไหมครับ แล้วก็อันนี้คือ gateway นะครับ เวลาเรา connect เนี่ยฮะ เราก็ connect อินเทอร์เน็ตผ่านนี่วิ่งมานี่ปุ๊บผ่านเราเตอร์เราที่อยู่ประตูหน้าบ้านเรา วิ่งออกแปลง IP ออกไปเป็นอันนี้ 22.22.22.1 วิ่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ AIS ถูกไหมครับ วิ่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ AIS AIS ปุ๊บปุ๊บเซิร์ฟเวอร์นี้มันก็จะออกเป็น gateway ที่ 2 ออกไปที่อินเทอร์เน็ต Google ออกไป YouTube ออกไปที่ไหนก็ตามแต่ที่เราจะไป แล้วลองมา ping ดูก่อนว่าเครื่องนี้ฮะ เครื่อง PC 0เนี่ยมันติดต่อผ่าน network เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของ AIS ได้ไหมนะครับ เราลอง ping ดูนะครับ เราลอง ping โดยใช้ command prompt นี่นะปึ้ง ping 22.22.22.2 ping นะครับ Timeout แสดงว่ายัง ping ไม่ได้เนาะ timeout แสดงว่ายัง ping ไม่ได้มาแล้ว ping ได้แล้วนะครับ ping ช้าหน่อย <laughs> ping ได้แล้วนะก็คือ reply from มันมีสัญญาณส่งกลับมาแล้ว reply from 22.22 นี่ครับได้แล้วนะครับ ช้าหน่อยนี่เราลองมาเข้าเน็ตกันนะครับ เข้าเน็ตกัน เรามาเข้านี่ฮะเว็บเบราว์เซอร์กันว่ามันขึ้น Cisco ไหมนะครับลองเข้าดูนะครับปึ้งแล้วก็พิมพ์ IP address เลยนะครับ ชื่อมันยังไม่ได้ map DNS นะครับ มันก็เลยยังเป็นตัวเลข IP address ของตัวเซิร์ฟเวอร์อยู่ เดี๋ยว DNS server ตอน map เป็นชื่อเนี่ยเราเข้ามาว่ากันในบทต่อไปนะครับ นี่เข้าได้นะครับ เข้าเว็บได้นะครับ คือ Cisco Packet Tracer ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์อันนี้นะครับ ที่วิ่งออกไป มันก็จะวิ่งออกไปได้แล้วอันนี้ connect นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูตัวอื่นเอานะครับ แล้วก็ตัวทำ IP ให้ตัวอื่น IP ให้ตัวอื่นนะครับ เห็นไหมฮะตัวอื่นก็ได้ IP ที่แจกมาจาก IP นี้แจกมาจากไหนอะ IP เนี้ยแจกมาจากไหน 192.168.0.103 แจกมาจากไหน ไม่ได้แจกมาจากเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เซิร์ฟเวอร์นี้คือเซิร์ฟเวอร์ AS เขาแจก IP มาให้เรา IP เดียวนะ ก็คือ 22.22.1 นะครับเลยนะครับ ส่วนที่ตัวแจกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือ 192.168.0.1 เนี่ย ตัวนี้เราได้เซิร์ฟเวอร์ได้ IP address มาจากเซิร์ฟเวอร์ไอตัวเราเตอร์อันนี้ถูกไหมครับนะครับ โอเคนะครับ ลองทำดูนะครับ แล้วส่งมานะครับ